ผมมาติดต่อฝ่ายนิติเป็นการส่วนตัว
ตอนนี้เจ้านายกำลังมีแขกรออีกประมาณ10 นาทีนะคะ
ไม่ลงไม่รอแล้วเว้ย
ไม่ได้นะคะ
เจออะไรกันนักหนาวะเข้าไปคุยแป๊บเดียวเนี่ย หลบไป ผมยื่นเรื่องมา5 รอบแล้ว คุณไม่อนุมัติสักที ผมเลยต้องการมาคุยกับคุณโดยตรงเพื่อให้คุณพิจารณาใหม่อีกรอบหนึ่งครับ
ก็ทุกครั้งที่ไม่ผ่านอ่ะ ฉันก็แจ้งตลอดนี่คะ ว่าเพราะอะไรมันถึงไม่ผ่าน
มึง ว่าไง เพื่อน
มีอะไรมาอวดค่ะ
อะไรคะคนสวย
มึงดูนี่เล็บกูทำ
เลิศมากแม่อย่างนี้ผู้ชายต้องเข้า
สวยไหม
ร้านไหนวะมึง
ร้านอยู่ใกล้ๆแถวเนี้ยไม่แพงด้วยนะ
หรอ
มีตั้งหลายลาย มึงต้องไปมึงต้องไปมึงต้องไปลายดีมากได้
มึงสิต้องพากูไป ไปเลือกกัน
สิ
อุ้ยดูเล็บกูสิ
มันต้องสวยกว่านี้ค่ะ
ผู้ชายไม่เข้าเพราะกูไม่ได้ทำเล็บปะวะ
มึงต้องโดนอย่างที่พูดไหม สวยไหมล่ะ
ฟรุ้งฟริงเวอร์
ต้องมีค่ะต้องทำสวยอ่ะ
มึง
ว่า
ดูนั่นสิ
อะไรอ่ะ
อีกระเทยนะ
อุ้ย
เดินมาแล้ว
ตายเดินหน้าลอยมาเลยค่ะ เอาความมั่นใจมาจากไหนอ่ะ
มึงรู้ไหม
ว่า
มันอะ เป็นศิษย์รักอาจารย์เพ็ญศรี
อาจารย์เพ็ญศรีคนที่ดุ
คนที่ให้เอยากๆอ่ะ
โอ๊ยไม่มีนักศึกษาคนไหนได้เอจากอาจารย์เพ็ญศรีเลยนะเธอ
ไม่มีทาง
เล่ามันเลยค่ะ
เดี๋ยวมีนอกรอบกันแน่นอนค่ะเพื่อน
เรื่องนี้ต้องเมาให้สุด
กระเทยหน้าเทา
เทามาก
หน้าลอย
มันเกิน
หวัดดีกระทิ
เอ้า
ทำอะไรอยู่อ่ะ
เรากำลังทำวิชากฎหมายอยู่อ่ะ
วิชากฎหมายเหรอ
อืม
อุ้ยดีเลย ติวให้เราด้วยดิ ช่วงเนี้ยเราไม่มีเวลาเลยอะทำแต่กิจกรรมของมหาลัย
ได้ มา
เฮ้ยไอ้บอส เดี๋ยวนี้มึงเปลี่ยนมาคบค้าสมาคมกระเทยตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
สมาคมบ้าสมาคมบออะไรของมึงวะ
กระเทยแล้วมันทำไมหรอ
นั่นน่ะสิ กระเทยก็คนนะเว้ย เขาก็มีหัวจิตหัวใจเหมือนกับเราอะ ที่หลังอะมึงอย่ามาพูดแบบนี้นะเว้ย
ว้าว สงสัยไอ้บอสจะเปลี่ยนจากสมาคมชายทั้งแท่ง มาเป็นสายเหลืองแล้วละมั้ง
มันจะมากไปแล้วนุ้ย ให้เกียรติกันบ้างดิ
คนอย่างพวกมันน่ะมีเกียรติด้วยเหรอวะ
บอส พอเถอะ อย่าเอาทองไปแลกกับกวดเลย
เกิดมาแม่งก็ผิดเพศละยังจะปากดีอีก ฝากไว้ก่อนเถอะมึง
อุ๊ย มึงเขาออกรับแข่งกันด้วยว่ะ
โอ้มึง
อุ้ย อีกระเทยหน้าเทา
อีที่ไม่ดี มันหน้ามันโหนกมาก
สวัสดีค่ะอาจารย์ นี่ค่ะ หนูเข้าเล่มมาให้อาจารย์เรียบร้อยแล้วค่ะ
เก่งมาก รู้ไหม ไม่มีใครเคยคิดทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะ เพราะมันยากมาก สมัยเรียนน่ะ อาจารย์ก็เคยคิดจะทำแต่ไม่รอด อาจารย์ภูมิใจในตัวเธอจริงๆเลยนะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ใกล้จบแล้วนี่ เป็นยังไงบ้างอ่ะ อาจารย์ได้ข่าวว่าพวกนาวินน่ะ ไปก่อกวนเธอ จนอาจารย์เอกอ่ะต้องเรียกพบเลยเหรอ
ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วค่ะ
อาจารย์เข้าใจเธอนะ เมื่อก่อนอาจารย์ก็เป็นอย่างนี้แหละ เราเลือกเกิดเลือกเพศตัวเองไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะพิสูจน์ตัวเอง ว่าเราน่ะไม่ได้ด้อยค่าไปกว่าใคร
ค่ะอาจารย์ หนูจะลบคำสบประมาทจากพวกนั้นเองค่ะ
ดีมากลูก อาจารย์เป็นกำลังใจให้เธอนะ มีอะไรก็มาปรึกษาอาจารย์ได้ตลอดเวลาเลย
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ เอาเป็นว่า เดี๋ยวหนูขอตัวก่อนแล้วกันนะคะ
จ้าตั้งใจเรียนนะลูก
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ว่าไงคะคุณเพื่อนสุดหล่อของฉัน
เอา ว่าไงว่าไงนั่งนั่งนั่ง
ขอติวหนังสือด้วยคน วิชาอาจารย์เพ็ญศรีนี่โอ้
มาดิ
ได้เอยาก
เครียด
เครียดก็เครียด
ฉันไม่ผ่านสักที
เออ ได้ข่าวว่า ย้ายไปสมาคมสายเหลืองแล้วหรอจ๊ะ
ใหญ่บ้าใหญ่บอเลยล่ะ คิดว่าคนสูงส่งอย่างฉันเนี่ยต้องไปคบกระเทยหน้าเทาแบบนั้นเหรอ <laughs> คิดแล้วก็ขยะแขยงอ่ะ
แหมแหมแหม วันก่อนยังเห็นไปนั่งกระหนุงกระหนิงติวหนังสือให้กันอยู่เลย
ฉันก็หลอกใช้มันเฉยๆนี่แหละก็วิชาอาจารย์เพ็ญศรีอ่ะฉันไม่ผ่านสักที กระเทยหน้าเทานั่นน่ะมีประโยชน์แค่นั้นแหละ
แหม ที่แท้ก็คบกันเพื่อหวังผลประโยชน์นี่เอง
เอ้าก็ใช่ดิถ้ามันไม่มีประโยชน์อ่ะจะไปคบมันทำไม
อ้าว แล้วทำไมวันนี้มาคนเดียวล่ะจ๊ะเพื่อนรักไปไหนหรอ
เดี๋ยวมันก็มาแล้วอีกสักหน่อยนี่แหละ
ไปดีกว่าไม่อยากจะมาเป็นกขค ขัดขวางความรักอันหวานชื่น
โอ้ย โอ้โหก็ขอบ้าเลยล่ะไปไปไป ว่าไงเพื่อน เมื่อวานลืมนัดเราเหรอ รอตั้งนาน
ไม่ได้ลืมหรอก แต่เราติดธุระด่วนอะโทษทีนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นคราวนี้อย่าลืมนัดนะ
ไม่เหนื่อยเหรอ ที่ต้องแกล้งมาทำดีกับเราอะ
เรื่องอะไรอ่ะ
เราได้ยินที่นายคุยกับดาวแล้วนะ เราไม่นึกเลยว่าบอสจะเป็นคนแบบเนี้ย เขาก็ไม่ได้โกรธอะไรมากหรอกนะ แต่เสียใจอะ ทำไมถึงคิดกับเราแบบเนี้ย
ได้ยินก็ดีละ กูก็ขี้เกียจเสแสร้งทำดีกับกระเทยอย่างมึงแล้วเหมือนกัน ส่วนเรื่องติวอ่ะขอบใจมากนะแต่ต่อไปอ่ะไม่ต้องแล้ว
แมนบอก ไฮกระเทยมาทำอะไรที่นี่จ๊ะ
บังเอิญจังเลยเนาะ
ไปทำงานจ้ะ
วิตายบริษัทไหนเขารับกระเทยอย่างเธอเขาทำงานยินเนี่ย
กระเทยหน้าเถา
มันหน้ามันโหนก
กระเทยหน้าเถา
ไม่น่าเกิด
พี่บอสครับ อุปกรณ์ตกแต่งภายในที่เราส่งไปไซต์งานเมื่อวานมันไม่ผ่านแล้วนะครับ
ไม่ผ่าน ไม่ผ่านอีกแล้วเหรอ
ใช่ครับพี่
นี่มันตั้ง5 รอบแล้วนะทำไมยังไม่ผ่านอีกวะ
ก็ตั้งแต่มีนิติคนใหม่เข้ามาสิพี่ทำงานก็ยากนิติแม่งก็ละเอียดทุกอย่างเลยริบเงินเราไปทุกอย่างเลยพี่
นิติคนใหม่อ่ะ <laughs> ไม่รู้ซะแล้วว่ากูเป็นใคร
แล้วพี่จะให้ผมทำไงต่อครับ ปล่อยงานนี้ไปเลยไหม
พี่ปล่อยไปได้เหรอเว้ย งานเนี้ยมันสำคัญกับพี่มาก ถ้าปล่อยไปอ่ะ เราจะเอาเงินที่เรากู้มาใช้คืนยังไงวะ ดอกเบี้ยก็มีแต่เพิ่มเอาเพิ่มเอาอ่ะ
งั้นให้ผมไปอีกรอบไหมล่ะ
ไม่ต้องอ่ะ เดี๋ยวพี่จัดการเอง จะได้รู้ว่ากูเป็นใคร
สมหน้ามึง ชอบเอาเปรียบแต่คนอื่นดีนะ ดีนะที่กูหางานใหม่ทัน
สวัสดีค่ะคุณวินัย
อ้าว สวัสดีครับคุณกะทิ
เป็นไงบ้างคะชอบงานตกแต่งของเราไหม
ชอบครับพอใจมากเลย ต้องขอบคุณคุณจริงๆนะครับที่ช่วยจัดการส่วนที่เหลือได้ดีมากเลย
หนูก็ต้องขอบคุณคุณวินัยเหมือนกันนะคะที่วางใจบริษัทเรา
ครับ
จริงๆอะถ้ามีงานขาดเหลืออะไรก็บอกได้เลยเราจะทำงานให้เต็มที่อยู่แล้วค่ะ
ครับดีเลยครับ จริงๆแล้วผมก็มีเรื่องอยากรบกวนให้คุณกะทิ ช่วยจับตาดูผู้รับเหมารายนี้หน่อยครับคนที่รับตกแต่งภายในครับ หลังๆมาเนี่ยผมได้ยินว่าเขาใช้อุปกรณ์ที่ไม่ได้มาตรฐานครับกับงาน ผมอยากรบกวนเรื่องนี้หน่อยนะครับ
<laughs> จริงๆเรื่องนั้นอ่ะคุณวินัยไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ฉันให้ทีมงานอ่ะไปตรวจสอบทุกครั้งที่เขาเข้าออกแล้วก็เอาอุปกรณ์เข้าตลอดตอนเนี้ย ส่งกลับไป5 รอบแล้วค่ะ
เฮ้ยมันน่าจริงๆเลย ถ้าไม่ติดที่เขาเป็นลูกของญาติผมนะ ผมจะไม่จ้างเขาทำงานที่นี่เลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แต่ฉันรับรองเลยเขาไม่มีทางเอาเปรียบเราได้แน่
เชิญนั่งเลยนะคะ
ค่ะ
ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะ พอดีเจ้านายกำลังยุ่งอยู่กับการตรวจสอบอุปกรณ์อยู่ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
งั้นเริ่มเลยนะคะ
ค่ะ
มีประสบการณ์การทำงานมาแล้วกี่ปีคะ
ก็มีบ้างค่ะ แต่ยังไม่ถึงปี
ดิฉันก็เหมือนกันค่ะยังไม่ถึงปี
ขอโทษนะคะของ ของพวกนี้เอาไว้ที่ไหนคะ
วางไว้ตรงชั้น2ก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอโทษนะคะ ที่นี่รับกระเทยหน้าเทาเข้ามาทำงานด้วยหรอคะ
ฮะ
เมื่อสักครู่นี้ค่ะ
รู้จักกันเหรอคะ
ใช่ค่ะ รู้จักดีเลยแหละค่ะ อีเนี่ยสมัยเรียนนะคะ ผู้ชายอ่ะหลอกประจำพวกเราอะนะทั้งสงสารแล้วก็สมเพชด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ งั้นขอถามคำถามสุดท้ายเลยแล้วกันนะคะ ถ้าคุณเป็นหัวหน้าเขาคุณจะทำยังไง
อย่างแรกเลยนะคะ ดิฉันน่ะก็คงต้องทำใจก่อน แล้วก็หาวิธีย้ายเขาอะไปไกลๆหูไกลๆตาของดิฉันนะคะ
ก็น่าเห็นใจนะคะ ถ้าเป็นดิฉันเนี่ย ก็คงจะให้อยู่ตำแหน่งเดิม เพราะถ้าจะให้ออก ก็คงจะไม่มีเงินไปปรนเปรอผู้ชายที่ตัวเองเลี้ยงอยู่นั่นแหละค่ะ
ขอบคุณที่ให้สัมภาษณ์นะคะ
งั้นพวกเราสองคนขอตัวนะคะ
เจ้านายคะ เมื่อกี้สองคน
อืม ฉันได้ยินหมดแหละ
ได้ยินหมดแล้วเหรอคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ทำให้เจ้านายต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้
ไม่เป็นไรหรอกสองคนนั้นน่ะ ฉันเจอจนชินแล้ว
แต่ก็น่าเสียดายนะคะ ที่พวกเขาไม่เห็นถึงความสามารถของเจ้านาย อยากให้ความสำเร็จของเจ้านายฟาดหน้าพวกเขาจริงๆ
ไม่เป็นไรหรอก เรื่องเนี้ยเรารู้อยู่แก่ใจ เราภูมิใจกับตัวเองอ่ะ ก็ดีมากพอแล้ว ไม่ต้องไปบอกใครหรอก
หัวหน้าคะ วันนี้ตอนบ่ายจะมีผู้รับเหมามาเข้าพบนะคะ
อ้าว เหรอ ตายละทำไงดี มีคุยงานตอนบ่ายเหมือนกันน่ะ
งั้นเลื่อนไหมคะ
ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าหนูแจ้งแล้วกันนะ ว่าขอเลทสัก20 นาที เดี๋ยวฉันจะรีบทางลูกค้าให้
รับทราบค่ะ
ดีมาก ไปทำงานต่อไป
ค่ะ ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่ามาติดต่อเรื่องอะไรคะ
ผมมาติดต่อฝ่ายนิติเป็นการส่วนตัว
อ๋อ คุณผู้รับเหมานี่เอง ต้องขออภัยนะคะ ตอนนี้เจ้านายกำลังมีแขกรออีกประมาณ10 นาทีนะคะ
ไม่ลงไม่รอแล้วเว้ย
ไม่ได้นะคะ
เสียอะไรกันนักหนาวะ เข้าไปคุยแป๊บเดียวเนี่ย หลบไป
เจ้านายคะผู้รับเหมามาถึงแล้วค่ะ ค่ะค่ะ
สวัสดีครับ ผมต้องการมาคุยกับฝ่ายนิติอะครับ
เชิญนั่งค่ะ
สวัสดีครับ คืองี้ครับ ผมต้องการคุยกับฝ่ายนิติโดยตรง เพราะผมมีอุปกรณ์ดีๆมานำเสนอ ที่จริงอะผมยื่นเรื่องมา5 รอบแล้ว คุณไม่อนุมัติสักที ผมเลยต้องการมาคุยกับคุณโดยตรง เพื่อให้คุณพิจารณาใหม่อีกรอบหนึ่งครับ
ก็ทุกครั้งที่ไม่ผ่านอ่ะ ฉันก็แจ้งตลอดนี่คะ ว่าเพราะอะไรมันถึงไม่ผ่าน
เฮ้ยกะทิ
สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะคุณบอส
แกมาทำอะไรที่นี่วะ
ฉันก็มาทำงานไง ถามได้
แกใช่ไหม ที่ไม่เซ็นอนุมัติให้ฉันเนี่ย อ๋อเพราะเห็นว่าเป็นของฉันเหรอ เฮ้อ ทำตัวเป็นเด็กๆไม่เป็นผู้ใหญ่เลย ต่ำ ให้กระเทยมาบริหารได้ยังไงวะ
แล้วกฎข้อไหนอ่ะ ห้ามกระเทยเป็นผู้บริหารเหรอคะคุณบอส แล้วที่เนี่ย ฉันไม่ใช่พนักงานนะ ฉันเป็นผู้บริหาร ฉันมีสิทธิ์สั่งทุกอย่างที่นี่ ไอ้ของอเมริกาอุปกรณ์บ้าอะไรของเธอ มันใช้ไม่ได้มันคือของสนเจิ้น คนอย่างเธอ หลอกเอาเงินชาวบ้านได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละ ไอ้คนขี้โกง ของก็ไม่ได้มาตรฐาน รีบกลับไปแก้งานเดี๋ยวนี้เลยนะ ก่อนที่ฉันจะบอกทุกคนว่านายอะทำอะไรไปบ้าง ไป ไป นั่งหาสแตกดิ โคตรยังเฝ้าอยู่นี่โอ้ซัวครับกูมีคือกันอุปกรณ์ผลิตเลือดอะผลิตจากปากมึงอะกูจักว่าส้นตีนนี่กระเทยกับมัดหนักเด้กูจักบาทซะว่า